ไปดูกันว่าเซฮายจะเลือกขนมอะไรบ้าง เฮ้ย ไม่ใช่ปาร์ตี้ของเล่น
อันนี้ของเล่น
เซฮาย ปาร์ตี้ขนมไม่ใช่ปาร์ตี้ของเล่น
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ จะได้ปาร์ตี้ของเล่นแน่ๆแหละวันนี้ ไม่ได้ปาร์ตี้ขนมหรอก ฮาร์ปเรามาดูกันว่าน้องจะเลือกขนมอะไรไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะน้องไฮ ได้อะไรที่มันทำให้ฟันดำอีกแล้ว gummy โอ้ทุกคนเขาซื้อกันเต็มตะกร้าแบบนี้จะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย ฮาร์ปมาม่าฮาร์ปมันเท่าไหร่
HarpHi TV HarpHi TV
อุ้ยเซฮายจ๋าทุกคนวันนี้เซฮายเขาจะมาเอาตะกร้าแล้วนะเนี่ย <laughs> ไหวไหมสูงนะ ได้ไหม
ขี่รถเข็น
เฮ้ยเอารถเข็นเลยเหรอโหยจะใส่เยอะขนาดนั้นเลย ทุกคนวันนี้เซฮายเขาจะมาเหมาขนมเซฮายมาถือตะกร้าเองเลย ฮะพรุ่งนี้น้องจะมีปาร์ตี้ขนมที่โรงเรียนกับเพื่อน
ว้าวดีจังเลย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเซฮายไปดูกันว่าเซฮายจะเลือกขนมอะไรบ้างเฮ้ยไม่ใช่ปาร์ตี้ของเล่น
อันนี้ของเล่น
เซฮาย ปาร์ตี้ขนมไม่ใช่ปาร์ตี้ของเล่น
มันคืออะไรอ่ะ
เอามันก็คือของเล่นไงจ๊ะนี่เกมเฟรนช์ฟรายเกมเฟรนช์ฟราย
ไหน
ฮะ โอ้ยนี่ก่อนจะไปเลือกขนมปาร์ตี้ที่โรงเรียนนี่ต้องมาแวะโซนนี้ ต้องมาแวะดูของใหม่ก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ ไอศกรีมทรายเหรอ
บาสบอม
ไอศกรีมดินเบาหรือทรายอุ้ยทราย ไฮจ๋ามันเป็นทรายวิทยาศาสตร์ไอติม
บาสบอม
ทรายวิทยาศาสตร์ไอศกรีมก็มีโอ้โห จะได้ปาร์ตี้ของเล่นแน่ๆแหละวันนี้ ไม่ได้ปาร์ตี้ขนมหรอก
นั่นแหละไอศครีม
อาบีตุกาบา
ฮะ โอ้ยเซฮายจะได้ขนมปาร์ตี้ไหมเนี่ยทุกคนจ๋า เอ้าอย่าล้มดิลุกขึ้น มา โอเคฮาร์ปเรามาดูกันว่าน้องจะเลือกขนมอะไรไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะน้องไฮ ไฮแม่กำลังรอดูอยู่ว่าไฮจะเลือกขนมอะไรไปปาร์ตี้เนี่ยนี่โซนขนมอยู่นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะโซนขนมอยู่นี่จ้ะ เธอจะเลือกอะไรมาดูกันอ่ะมาดูซิฮะเลือกไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเขา
<laughs> เลือกขนมขาไก่เหรอเอาอะไรเร็วๆมีอะไรน่าอร่อยหนูมาสำรวจซิอะไรที่คิดว่าเพื่อนๆจะกินด้วยแล้วอร่อย อะไรนะเฮ้ยสาหร่ายสติกเกอร์ไหมล่ะเพื่อนๆจะได้สติกเกอร์ด้วย
มันไม่ใช่สติกเกอร์
ฮะเฮ้ยสาหร่าย tattoo เพื่อนๆกินขนมแล้วก็จะได้ tattoo ด้วยไงไฮ
จ้า ไม่ สักลาย
อ๋อสักลายก็ใช่ไงคะก็ tattoo นั่นแหละค่ะฮาร์ปเนี่ยถ้าน้องซื้อสาหร่ายอ่ะเพื่อนๆเขาก็จะได้ สักลายไปด้วยนะ tattoo อ่ะ
ซื้อสิ
น้องเอามาถามน้องนี่
ไม่ ใช่ค่ะซื้อของอะไรเพื่อนๆก็เจอได้ถูกไปสินะ
โอ้ยอย่าบอกนะ จะซื้อเยลลี่ไปปาร์ตี้เหรอ อย่าทำร้ายกันไฮจะซื้อเยลลี่ไปปาร์ตี้เหรอเพื่อนๆจะฟันดำหรือเปล่า หืม ปีโป้ไหม ไฮปีโป้ไหม ไฮนี่ไง เอาแบบนี้ไหม ให้เพื่อนๆกินด้วยเยอะๆ
ไม่
ไอ้หลายสีอ่ะ
ครูไม่ให้ปีโป้
อ๋อครูไม่ให้ซื้อปีโป้เหรอ จริงนะ
ไม่ให้
มันมีประโยชน์อยู่นะนี่ มันเป็น fruity เยลลี่ปีโป้
ไม่ ครูไม่ให้ซื้อของอย่างนั้น
อ๋อครูไม่ให้ซื้อของอย่างนั้น
มันจะเลอะ
อ๋อ มันจะเลอะ ซื้อแต่ขนมเหรอ งั้นไปดูว่าเซฮายจะได้อะไรละกันปะ
แล้วมันจะเหนียวไหม
ไปเลือกขนม อะไร ไฮขนมอะไฮขนมห่อยักษ์มะเขือเทศห่อยักษ์ไหมไฮอันนี้มา อันนี้ไหม เอาไหมเอาไหม เฮ้ยไฮมีรสสาหร่ายด้วย
อาบี
เอาปะ
ไม่
เอาห่อนึงไหม เอาดูนี่ เซฮายยังเลือกขนมที่จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้ แต่ได้ของตัวเองนี่เอามาดูสิคะ ได้อะไรคะ ฮะ
ได้แล้ว
ได้อะไรที่มันทำให้ฟันดำอีกแล้ว gummy ชานมไข่มุก นี่จ้ะ
ได้ส่งหอแล้ว
หืม
ส่งหอแล้ว
มามีซื้อเครื่องดื่มอีกนึงได้ไหม มามี
เอาสิ
เครื่องดื่ม
ไม่เอา
สองเลือกนะก็ได้
ต้องเอาอย่างอื่นที่เล็ก
น้ำมันไม่มีอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะ
รสเผ็ดนะ ได้ใช่ไหม
ไม่เผ็ดเดียว
เพื่อนๆกินได้ใช่ไหม
ได้
ถ้าน้องหยิบไม่ถึงอ่ะ
เรื่องอะไร ดีละดีละ
อ่ะอีกหนึ่งอย่างจ้า โอ้โห
ให้ไม่เก็บอ่ะ
ดูดิ ดูดิ ดูเขาเลือกขนมไป อ่ะให้แม่ให้อีกหนึ่งอย่างเป็น5ห่อ เอาเลยจ้า เอาอะไรต่อ
เฮ้ยซื้อนี้เผื่อได้
เผื่อได้อะไร
ตั๋วเครื่อง
ได้ตั๋วเครื่องบินเหรอ
บิน สอง ตัว
ทุกคนเสียหายได้เต็มตะกร้าแล้วว้ายโยนอยู่นั่นแหละโอ้ย
สไปซี่คาโบนาร่า
อุ้ยดูทุกคนเขาซื้อกันเต็มตะกร้าแบบนี้จะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย ฮามาม่าฮามันเท่าไหร่อุ้ยน้องไฮถือไหวไหมอาเซไฮได้ของครบแล้ว
โอ้ ไม่เอาดีกว่าตั้ง40 บาท
อุ้ยห่อละ40ไฮไหวปะเนี่ยพี่อาบซื้อมาม่าห่อละ40
น่าซื้อ
อ่ะทุกคนเซไฮได้ของครบแล้วเราจะไปจ่ายตังค์แล้วเซไฮเลือกขนมเต็มตะกร้าเลยจ้าเขาจะเอาไปปาร์ตี้พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันว่าพรุ่งนี้เซไฮจะใส่ชุดอะไรไปปาร์ตี้ที่โรงเรียนกับเพื่อนนะจ๊ะทุกคน
บ๊ายบายฮาร์ปจะใส่ชุดไปปาร์ตี้
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ